วันนี้เราก็อยู่กับเกมโปเกมอนนะครับในภาค Black and Blue เขาจะฟรี MO นะครับผมเพราะว่าอะไรเราจะเล่นเป็นโปเกมอนเองนะคะเป็นโปเกมอนนะคะเป็นปิกาจูเป็นอะไรอย่างนี้อะไรเอ่ยนะเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระของเรา เราต้องหนีจากอีเทรนเนอร์คนนี้ให้ได้ สู้ดิรออะไรล่ะ Thunder Shock ไปเลย และดูอีเทรนเนอร์คือน่ากลัวมากเป็นนักเลงหัวไม้นะเขาใช้ Choke Collar คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ใช้ปลอกคอ ฉันอึดจ้ะฉันเป็นปิกาจูที่อึดเอาจริงเขาจะเสนอในมุมมองว่าเปรียบโปเกมอนคือสัตว์บนโลกใบนี้เปล่าวะเขาเป็นวิดีโอทุกคนเรามาดูพร้อมกัน อุ้ยน้องหมู น้องหมา อุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ย โอ้ย สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่bavinciplay เย้วันนี้เราก็อยู่กับเกมโปเกมอนนะครับในภาค Black and Blue เขาจะฟรี MO นะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสโปเกมอนเนี่ยก็คือมาแรงเป็นช่วงๆนะโดยเฉพาะช่วงนี้ก็คืออะไรเป็นเกมโปเกมอนนะครับใน Nintendo Switch นะครับทุกคน โดยที่ในภาคล่าสุดนะครับหรือว่าภาคอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นว่า เราเป็นเทรนเนอร์เนาะแล้วเราก็จะแบบว่าไปจับโปเกมอนต่างๆ สะสมโปเกเด็กอะไรอย่างนี้เนาะครับเพื่อเป็นโปเกมอน master หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าในเกมที่บอสกำลังจะเล่นตรงนี้เนี่ยแตกต่างออกไปนะฮะเพราะว่าอะไรเราจะเล่นเป็นโปเกมอนเองนะคะเป็นโปเกมอนนะคะเป็นปิกาจูเป็นอะไรอย่างนี้อะไรเอ่ยนะเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระของเราที่ในฐานะโปเกมอนอะไรอย่างนี้เนาะดูดิแต่ละตัวก็คือมอมแมมไปเวอร์นะฮะทุกคน ซึ่งเรามาดูกันว่าในเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยพอเล่นจบแล้วเนี่ยเอ๊ะเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราบ้างไปดูกันเลยครับอันนี้เขาบอกว่าในการต่อสู้ระหว่างโปเกมอนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมัน popular มากขึ้นอะไรอย่างงี้นะคือโปเกมอนเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลยในการใช้ต่อสู้กันนะครับแล้วก็ถูกทำลายนะครับด้วยมนุษย์อะไรอย่างงี้ต่างๆนะคืออันนี้มันก็เหมือนเป็นกระแสเป็นเทรนด์นะเนาะเด็กๆเขาก็แบบได้รับผลกระทบในเรื่องนี้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกิดการบูลลี่กันเองอะไรอย่างงี้นะแล้วก็โปเกมอนก็ถูกทำร้ายอะไรอย่างงี้ด้วยนะจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเหล่าโปเกมอนนะครับก็ตัดสินใจว่า <laughs> he has enough นะครับก็คืออารมณ์ว่าพอแล้วฉันจะแบบเลิกอดทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือน่าจะเป็นการปฏิวัติขึ้นมานะครับอุ้ยเขาบอกว่าอุ้ยเราเล่นเป็นปิกาจูแล้วดูโอ้โหของเรานะคะทุกคนคือเราเขาบอกว่าเราต้องหนีจากอีเทรนเนอร์คนนี้ให้ได้สู้ดิรออะไรล่ะ Thunder Shock ไปเลย และดูอีเทรนเนอร์คือน่ากลัวมากเป็นนักเลงหัวไม้นะเขาใช้ Choke Collar คืออะไรอ่ะเฮ้ย ใช้ปลอกคอ ฉันอึดจ้ะฉันเป็นปิกาจูที่อึด วิเราติด trap Group Hug อุ้ยไปกอด โอโอเอเอนะ ทำอะไรอะลดพลังป้องกันหรอหรืออะไรอ่ะนี่ ใช้อ้อมกอดแห่งรักนะคะเราอุ้ยนี่ไง defense ลด อุ้ยใช้ปลอกคออีกแล้วปลอกคอหมากูไม่ใช่หมา สู้มันปิกาจูเราต้องเป็นอิสระนะคะเป็น freedom เราต้องมี freedom ไหน ลดพลังป้องกันไปดี โอ้เจ็บมันชอบฉันได้เลยมึงเจอกู นี่แน่ เอ้ย ชนะเทรนเนอร์แล้วครับปิกาจูบอกว่าโปเกมอนจะไม่ถูกแกทำร้ายต่อไป นั่นชื่อเคเรนนะเราอยู่ด้วยเหตุผลของเราเองนี่เป็นไง แต่แกเป็นเพียงแค่โปเกมอนนะ บอกว่าเขาไม่เห็นจะอีตัวโปเกมอนที่มันเป็นเจ้าของเนี่ยไม่เห็นจะแบบว่าขอเวลาไปเดินเล่นหรืออะไรอย่างนี้เลยถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นให้ตัวเลือกกับเธอหน่อยสิ โอเคเทพิก join the party อ่ะเทพิกคือตัวไหนอะ อะไร แต่ฉันเป็นคนให้อาหารแกนะ นี่ไม่มีความหมายกับแกเลยเหรอ อุ้ย น้องเทปิกมาอยู่กับเราแล้วให้มันชื่อว่าจีจี้ละกัน ไปคุณจอยส์แห่งเมืองอะไรเอ่ยฉันได้ยินสิ่งที่เธอพูดถึงเชเรนคือเทรนเนอร์เมื่อกี้นะ ฉันต้องการให้ช่วยเธอนี่ฉันเป็นพยาบาลนะฉันน่ะเห็นการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับโปเกมอนมานานละ แล้วทำไมไม่ช่วยกูล่ะ เนี่ยโปเกมอนจะต้องแบบทุกข์ทรมานหลายรอบมากเลยจากการอุ้ย experiment หรอการทดลองหรอแล้วก็ถูกบังคับให้ต่อสู้อุ้ยนี่เอาจริงเขาจะเสนอในมุมมองว่าเปรียบโปเกมอนคือสัตว์บนโลกใบนี้ปะวะที่ถูกแบบการทดลองอันนี้เดานะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะทุกคน ฉันไม่สามารถทนเห็นมันได้ต่อไปอุ้ยอะไรอ่ะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องอุ้ยจะไม่ดูก็ได้หรือเปิดอ่ะเปิดละกันเขาเป็นวิดีโอทุกคนเรามาดูพร้อมกันอุ้ยน้องหมู น้องหมาอุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอเคเข้าใจแล้วทุกคนอย่างที่เมื่อกี้เดาคาดเดานะเกมนี้อาจจะสื่อในเรื่องของว่าเอาโปเกมอนเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่อะไรอย่างนี้เนาะคือเขาสะท้อนให้เห็นว่าอย่าทารุณกรรมสัตว์นะครับในวิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน อ๋อนี่คือเหตุผลของเกมนี้นะโปเกมอนก็มีหัวจิตหัวใจสัตว์ก็มีหัวจิตหัวใจอย่างเงี้ย ตายฮะว้ายอีนี่อะที่อยู่ด้านขวานี่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสื่อของเรื่องของคุณนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะทุกคน ว่าแบบไม่เจ๋อะ ในการเอาสัตว์ไปทดลองหรือว่าโปเกมอนในที่นี้นะฮะอันนู้นก็อาจจะเป็นเด็กทั่วไปในความคิดที่แบบว่ามีเด็กที่มีทัศนคติที่แบบว่าชอบแกล้งสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือโปเกมอนเนี่ยก็แบบรู้สึกเจ็บเป็นเหมือนกับมนุษย์นั่นแหละนี่มันไม่เกี่ยวหรอกว่าโปเกมอนอาจจะรู้สึกยังไง มนุษย์อะสำคัญที่สุดเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าว้ายได้เลยมา อุ้ยปลาพิษ แซ่บ อุ้ยไม่เป็นไรหรอ กูต่อยแล้วนะ ไปเลย มาแด้ โอ้เลือดโอ้ติดพิษพิกาจูตายแล้วไปเลยจีจี้ มา จีจี้ธาตุไฟนะไปเลยครับ โอ้ยว้า <laughs> อีด็อกเตอร์ตายไปซะ เขาบอกว่าโปเกมอนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สำหรับการทดลองของแกเจ้า professor หรืออีด็อกเตอร์นะเรามีเหตุผลในการดำรงชีวิตอยู่ของเราอะปลดปล่อยเพื่อนของเราซะ วิ น้องมีเข็มปักอยู่บนหัวอันนี้เมื่อกี้จีจี้แล้วอะอันนี้ชื่ออะไรอะ จู้ นี่ มีจู้ ไปเลย นี่จู้มา join the ภารกิจแล้วมา join the ภารกิจอะไรอุ้ย เย้น่ารัก อุ้ยโอ้ยฉันหวังจีจี้บอกว่าหวังว่าจะไม่เป็นวิดีโอน่าเศร้าอีกแล้วนะนี่ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ เปิดเลยอุ้ย มาตัวใหม่นะ I like all Pokemon อันน่าจะพิมพ์คำว่า like นะชอบฉันด้วยหรือเปล่า จริงแล้ว I can be very annoyed อันนี้น่าจะเปรียบเทียบกับสัตว์อะไรที่ไม่น่ารักอ่ะนะเขาบอกอีตัวนี้มันไม่มั่นใจตัวเองบอกว่ามันชอบแล้วเธอชอบตัวมันหรือเปล่าชิ้นของโปเกมอนตัวมันอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าจริงๆฉันก็แบบฉันเป็นคนแบบอารมณ์แบบขี้รำคาญอะไรเงี้ยตลอดเวลาแต่ว่าฉันเชื่อว่าโปเกมอนนะในทุกๆตัวทุกๆชนิดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยควรจะได้รับ respect ด้วยความเคารพเหรอไม่รู้จะแปลภาษาที่สวยงามไงเอาไปว่าแบบโปเกมอนทุกตัวควรจะได้รับความเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ อุ๊ย ดูดิตัวมันแบบมีโปเกมอนทำเป็นเสื้อ หรือเปล่าวะ ว้ายกูว่าใช่นี่แหละเขาจะพูดถึงเสียดสีสังคมในเรื่องของเอาสัตว์มาใช้ในที่แบบให้เขาทรมานนะหรือว่าการเอาสัตว์บางประเภทเนี่ยมาใช้ในการแบบเนี่ยเราดูทำเป็นเสื้อขนส่งขนสัตว์อะไรเงี้ยโอ้น่าจะเป็นองค์กรที่แบบปกป้องสิทธิของสัตว์อะไรอย่างงี้พวกนี้อยู่นะฉันไม่ต้องการให้โปเกมอนเป็นอิสระฉันต้องการจะ control มันนี่ฉันอะมีโปรเจกต์นะ business plan นะเป้าหมายทางธุรกิจที่จะนำหนังหรอแล้วก็เนื้อหรืออะไรแบบนี้มาทำเป็นเสื้อหรืออะไรโอ้ย my god โอ้ยพูดแล้วก็สยดสยองนะทุกคนแล้วก็โปเกมอนที่ถูกใช้แล้วเนี่ยจะกลายเป็นขยะโอ้โหแรงมากแล้วมันก็บอกเราว่าแกต้องเป็นเสื้อแบบเสื้อโค้ทที่สวยงามของฉันแน่ๆว้ายแรงมากฉันไม่ยอมแกหรอก อ๋อปล่อยสายฟ้าใส่กู อย่าเพิ่งตาย นี่ปาใบเพทิชั่นไปอีกนี่แน่เจ็บปะล่ะ อ๋อจีซี่จีซี่อ๋อจีซี่ ไม่เอาละ ไปเลยมิจูถึงตาเธอแล้ว มิจูเธอต้องสู้นะนี่ต้อง educate นะ educate หน่อยสินี่ educate ให้ความรู้กับมันหน่อยว่าเฮ้ยโปเกมอนก็มีหัวใจนะเว้ย Mega Drain ไปเลย นี่แน่ นี่เราก็เพิ่มเลือดด้วยปะนี่แกทำอะไรฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้วมิจูฉันเก่งที่สุด อีกครั้งเดียวมิจูมันน่าจะตายห่าแล้ว เราต้องเป็นอิสระนะไปเลย Mega Drain เฮ้ยหยอตายไปซะ เย้ ตายไปแล้วอุ้ยในตัวน้องมาแล้วชื่ออะไรเดียสมชายอะสมชายแล้วกันสมชายอะสมชาย อุ้ย จะถึงทางออกแล้วเราก็เจอ ทำไมมันหน้ามันเหมือนซาโตชิเลยวะแอชจริงด้วยแอชคือชื่อของตัวละครซาโตชินะแต่ว่าเป็นฝั่งของแบบว่าเวลาเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษอะของซาโตชิอะไรอย่างเงี้ย Your own master appear ก็คืออ๋อปิกาจูไงปิกาจูมันเป็นโปเกมอนของซาโตชินี่หว่า อุ้ย ปิกาจู มันบอกว่าปิกาจูบอกว่าแกมาทำอะไรที่นี่ฉันอะเสียเงินไม่ต้องมากมายนะในการที่ลงทุนสำหรับธุรกิจโปเกมอน entertainment อะไรอย่างเงี้ยส่งใครไปดีอะเอามิจูไปก่อน มิจู แกต้องสู้นะ มิจูทำอะไรดี educate ก่อน ให้การศึกษาให้ความรู้ว่าโปเกมอนก็มีหัวจิตหัวใจนี่ติด trap ไปซะอ๋อมันพยายามจะสับมิจู อ๋อมิจูอย่าเพิ่งตาย อ๋อ มิจู ไม่นานนะมิจูเรายังมีกองทัพโปเกมอนอยู่ไปเลยสมชาย เจอสมชายหน่อย Protein Check Up คืออะไรก่อน Water Gun ไปเลยจ้ะนี่ สมชายแกคือความหวังของหมู่บ้านแล้วนะ อย่าแพ้ ไป Water Gun นี่ยิงปืนฉีดน้ำ ชนะแล้ว โปเกมอนเนี่ยไม่ใช่ของสำหรับเพื่อความสนุกสนานหรือ entertainment ของแกนะอิซาโตชินี่ พวกเราอ่ะมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของเราเหมือนกันนี่ เราก็ชนะมาแล้วนะครับเหมือนว่าซาโตชิก็จะสำนึกผิดอะไรแบบนี้นะเหมือนว่ามันจะหาทางเลือกอื่นนะครับในการแบบว่า ไม่ใช้งานโปเกมอนนะเพราะว่าทรมานเขาในการที่แบบใช้งานอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะในการ entertainment อะไรเงี้ย วิ แกให้แรงบันดาลใจฉันในการทำองค์กรขึ้นมาที่จะส่งต่อข้อความเหล่านี้ในการให้แบบแคร์โปเกมอนอะไรอย่างงี้มากขึ้นอะไรอย่างงี้นะในการเลี้ยงดูโปเกมอนอะไรอย่างงี้นะ อุ้ยฉันชอบมันจังเลยตอนนี้ฉันจะแชร์ข้อความเหล่านี้หรือข้อความแบบทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับโปเกมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปทั่วโลกรู้อะไรอย่างงี้ เฮ้ยอย่าดงคุณได้ยินเกี่ยวกับกลุ่มใหม่ที่แบบว่าจะทำงานเพื่ออิสรภาพของโปเกมอนหรือเปล่าชื่อว่าทีมพลาสมาอ๋อคนที่ทำเกมเหรอ อ๋อจบแล้วทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ข้อคิดนะครับแล้วก็สนุกไปกับตัวเกมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ามีเกมอะไรแนะนำนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ